สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ
นางสาวสายหยดฟูใจค่ะ
มาจากกลุ่มวิสาหกิจอะไรคะ
เป็นกลุ่มผู้ปลูกสับปะรดปลอดภัยในตำบลบ้านเสด็จค่ะ
ผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้างคะ
ผลิตภัณฑ์ที่เรานำเสนอวันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เราแปรรูปจากสับปะรดคือน้ำตาลจากสับปะรดค่ะ ที่เป็นหนึ่งเดียวที่แปรรูปสับปะรดที่ว่าเพิ่มมูลค่าได้มากนะคือตัวนี้นะคะ ใช่ใช้น้ำสับปะรดทำค่ะ แล้วก็เรามีแปรรูปอย่างอื่นคือมีสับปะรดกวนนะคะ เนื้อใส่เอาไปทำสับปะรดกวนแยม แล้วก็น้ำมาทำน้ำตาลสับปะรดนะคะ แล้วน้ำตาลสับปะรดนี่ก็มันจะมีไอสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ มีประโยชน์มากๆ แล้วก็สามารถไปทำเป็นเมนูอาหารกับเครื่องดื่มได้ค่ะ
แล้วมาเรียนในโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่เนี่ยค่ะ มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
มาเรียนที่นี่มีความรู้สึกว่าโชคดีที่ได้มาเรียนที่ราชภัฏนะคะ บัณฑิตพันธุ์ใหม่ คือตอนนี้กลายเป็นเราได้มีสิ่งที่แปรรูปได้อีกหนึ่งอย่างคือผงสับปะรดค่ะ คือใช้น้ำสับปะรดมาแปรรูปเป็นผงสับปะรดค่ะ
แล้วที่เรียนนะคะ วิชาไหนที่คิดว่ายากที่สุด วิชาไหนที่คิดว่าชอบมากที่สุดคะ
ชอบมากที่สุดคือการแปรรูปนะคะ แล้วก็ชอบเกือบทุกวิชา เพราะว่าวิชานี้จะสอนให้เราตั้งแต่กระบวนการผลิตจนถึงเป็นผู้ค้าค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วก็ใช่ค่ะใช่ค่ะไม่รู้ได้ความรู้จากการขั้นตอนผลิตว่าเป็นยังไงต้องมีใบรับรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
แล้วหลังจากที่ได้เรียนนะคะ ได้นำมาประยุกต์ใช้ยังไงบ้างคะ
มาประยุกต์ใช้คือทำให้เราแปรรูปสับปะรดนี้ได้ทุกส่วนของสับปะรดเลยค่ะ แล้วสร้างรายได้ให้กับชุมชนผู้ปลูกสับปะรดนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ทีนี้ก็ช่วงนี้ก็